สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่านนะคะ แล้วก็ หน่องมาแชร์รอบบ่ายนะคะ ก็คือ จากที่ได้อยู่กับธาตุรู้เนี่ยก็คือว่าแต่ก่อนหน่องจะเป็นคนที่แบบว่าโมโหง่ายโมโหเร็วแล้วก็ไม่พอใจไม่แสดงออกทันทีอะค่ะกับที่บ้านนะคะ กับที่บ้านแล้วก็พอได้เจอธาตุรู้เนี่ย ก็คือว่า เขาทำอะไรไม่พอใจ เราก็ ก็แค่รู้แล้วก็กลับมาที่ตัวเราค่ะไม่ไปต่อค่ะแล้วมันก็จบที่เราอะค่ะก็คือ พอเขาแบบว่า ทำให้เราไม่พอใจทำให้เราโกรธอย่างเงี้ยเราไม่ปะทะค่ะไม่ปะทะแล้วเราก็กลับมารู้ที่เราแล้วพอรู้เสร็จรู้ที่ใจก็คือมันว่างมันโล่งแล้วมันก็ ไปทำอะไรต่อได้ค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันคือ อยู่ง่ายค่ะสบายแล้วก็อย่างแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่กลัวงูมากค่ะแต่ทุกวันนี้ก็คือเจอเขาก็คือแค่รู้แล้วก็คือต่างคน ต่างอยู่ค่ะก็คือเราก็ทำ เราก็หลบเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันใช้ในชีวิตประจำวันที่ ง่ายหลายๆอย่างค่ะแต่ก่อนก็มีความโลภอยากได้นู่นอยากได้นี่แต่พอเราอยู่ตรงเนี้ย มันไม่ค่อยอะค่ะมันไม่ค่อยมีก็คือก็แค่นั้นนะคะก็แค่รู้แล้วก็จบอะค่ะ แล้วก็ ส่วนเรื่อง ดูหนังดูละครแล้วก็แต่ก่อนเป็นคนติดซีรีส์เหมือนกันค่ะแต่ว่าพอดูมาช่วงหลังๆพอเราเจอธาตุรู้แล้วเราดูแล้วก็เฉยๆไม่ค่อยสนุกแล้วค่ะแล้วก็การกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ง่ายๆกินอะไรก็ได้อยู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือการใช้ในชีวิตประจำวันง่ายมากขึ้นค่ะ ก็คือวันนี้ก็คืออยากให้ทุกท่านน่ะถ้าได้ทราบธาตุรู้เหมือนหน่องอ่ะก็คือ การใช้ชีวิตมันจะง่ายขึ้นเราไม่ต้องไปกระทบกระเทือนกับคนอื่นแล้วก็ มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราเองอะค่ะแล้วก็ประโยชน์ตนแล้วก็ประโยชน์คนอื่นนะคะ
คุณหน่องใช้เวลายาวนานเท่าไหร่ถึงได้พบธาตุรู้
หน่องใช้ ประมาณ1 ปีนะคะคือหน่องทิ้งไปค่ะแล้วก็มาเริ่มใหม่แล้วก็ฟังไล่ฟังคลิปอาจารย์เรื่อยๆเลยค่ะ
สภาวะที่พบตอนนั้นมันเป็นยังไง
ก็คือมีคลิปหนึ่งที่บอกว่า เรา มันรู้อะค่ะรู้ปุ๊บเราไม่ส่งออกอะค่ะเราไม่ส่งออกเรามารู้ที่ใจเราพอรู้ที่ใจปุ๊บมันว่างว่างแล้วก็
คือเดี๋ยวพี่ก่อน คำไม่ส่งออกเนี่ยเราทำยังไง
คำว่าไม่ส่งออกก็คือ เรารู้แต่เราไม่ให้ค่านะคะในตัวของน้องที่น้องทำนะคะคือน้องมองอย่างเงี้ยน้องก็แค่มองน้องไม่ได้โฟกัสนะคะไม่ได้ไปให้ค่าไม่ให้ความหมายว่าคนนั้นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ไม่อะค่ะ น้องกลับมาเนี่ยค่ะกลับมาที่ใจเลย
กลับมาที่ใจ
ค่ะกลับมาที่ใจแล้วมันรู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ว่างแล้วมันก็ไม่มีอะไรค่ะในของน้องนะคะที่เป็นแบบนี้ ค่ะ คือทุกอย่างคือถ้าส่งจิตหนูไม่ค่อยส่งจิตออกนอกค่ะ
ถ้าทำยังไงถึงจะไม่ส่งจิตออกนอก
ก็คือแค่รู้อะค่ะก็คือมองก็มองมองแล้วไม่ให้ค่าไม่ให้ความหมายอะค่ะ
ก็มองเฉยๆ
มองเฉยๆค่ะมองมองไม่ต้องไปปรุงไม่ต้องอะไรมองแค่มองเหมือนอย่างเงี้ยธรรมดา
ก็คือมองแล้วก็จบ
จบแล้วก็มาที่ใจเราที่แบบ มันว่างอะค่ะมันว่างมันสบายมันผ่อนคลายค่ะมันบอกไม่ถูก ค่ะแค่นั้นเองถึงจะมีเสียงแบบ เขาว่าเราเขาด่าเราเขาบ่นเรา เราก็แค่รู้อะค่ะแล้วเราก็ มาที่เราอะค่ะมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ คือของหน่องเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
เวลาคุณหน่องเจอธาตุรู้แล้ว ยังมีความอยากและความทะเยอทะยานอยากได้อีกไหมครับ
น้อยลงค่ะ
แต่ก็ยังมีใช่ไหมแต่น้อยลง
มีแต่รู้แต่มันจะรู้ก่อนมีค่ะแต่ว่าไม่ค่อยแบบทะยานอยากเหมือนแต่ก่อนค่ะแต่ก่อนจะทะยานอยากอันนี้เฉยๆค่ะ ค่ะ
แล้วมันจะไปกระทบในเรื่องรายได้เราไหมครับ พวกรายได้พวกค่าใช้จ่ายเราอะเวลาเรารู้ตรงนี้แล้ว
มันของมันก็มีอยู่แล้วค่ะเออมันรู้อยู่แล้วอะมันก็ไม่มีค่ะ
แต่เราก็ปล่อยวางไปใช่ไหมครับ ไม่ได้คิดอะไร
ใช่ค่ะอืมเพราะมันก็เป็นของมันแบบที่เราทำอยู่แล้วมันไม่มีอะไรค่ะ
ใช่ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มันง่ายอย่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวตะกี้คำถามน่าสนใจ มองยังไงใช่ไหมเดี๋ยวพี่มองดอกไม้อันนั้นอะ มองแล้วไม่ส่งออกยังไงใช่ไหม คือคำว่าสักแต่ว่ากับจิตไม่ส่งออกนอกเนี่ยมันเป็นภาษาคนละมุมมองก็จริงนะคนละภาษาก็จริงแต่ว่าภาษามันคือตัวเดียวกัน คำว่าสักแต่ว่ามองก็คือว่ามองแล้วมันไม่ให้ค่าไม่ความหมายหรือไม่ส่งออก หมายถึงว่าจิตพี่ไม่ส่งออกไปที่ดอกบัวเนี่ยพี่มองแล้วดูใจว่างมองแล้วดูใจว่างเนี่ย ของคุณหน่องเนี่ยเขามองแล้วก็มาดูที่บอกว่ารู้ที่ใจอ่ะ ใจแล้วจะอาจจะสมมุติว่าอยู่ข้างในนี้ก็ได้นะอาจจะพี่มองดอกบัว มองแล้วไม่ปรุงแต่งอ่ะ เนี่ยคือไม่ให้ค่ามันไง ไม่ให้ค่าไม่ให้ภาษาเนี่ยพี่มองดู แล้วพี่ก็รู้ที่ใจ
นี่ต้องรู้ที่ใจเนี่ยมันยาก
ไม่พี่คือมองไม่ปรุงแต่งคือภาษาเนี่ยบางทีมันเก็ตคนละอย่าง มองไม่ปรุงแต่งอ่ะมองไม่ปรุงแต่ง มองไม่คิดอ่ะ อะไรนะ แค่เห็น แค่เห็นสักแต่ว่าก็คือตัวเดียวกันเนาะ ก็แค่เห็น ไม่มีการกระทำนะตัวนี้ไม่มีการกระทำถ้าเบลอร์นี่คือการ ถ้าเบลอร์คือมอง เหมือนกล้องวงจรปิดอ่ะ ตัวเราเหมือนกล้องวงจรปิด
อย่างเวลาอยู่บ้านนะคะกลางคืนเนี่ยเวลาที่เราสวดมนต์เสร็จก็พยายามมองม่านเพราะมันมีที่ในห้องนอนมีม่าน มองเมื่อไหร่มันก็ยังเป็นม่านอยู่นั่นแหละก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไง ม่านมันก็ยังอยู่อย่างนั้น
เดี๋ยวผมจะถอยพี่รู้สึกตัวก่อนรู้สึกตัวไหมตอนนี้รู้สึกตัวเขาไม่รู้สึกตัวรู้จักไหมฮะ เอาพี่รู้สึกตัวปุ๊บแล้วพี่มองใหม่ พี่ดูตัวพี่ไปด้วยว่าตอนที่พี่นั่งท่าไหนแล้วพี่มองใหม่ เนี่ยถือเนี่ยรู้สึกตัวแล้วก็มอง เอาตัวเนี่ยเป็นที่รู้สึกอ่ะ อันนี้คือ 1.5 เนี่ยให้ผมถอยมา 1.5 แล้ว มองจากตัวออกไป คือให้มันเห็นสองส่วนอ่ะของพี่รู้กายด้วยแล้วก็เห็นภาพด้วย รู้กายด้วยรู้สึกตัวแล้วก็เห็นภาพ นะ
มันก็ยังเห็นเป็นดอกไม้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆฝึกไปแล้วกัน ตามวิธีที่ผมบอก นะก็คิดว่าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็เดี๋ยว เอางี้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าให้ เดี๋ยว
ไม่ไร
เราก็จะปิดงานเนาะก็จะให้ทางคุณปิดงานโดยคุณโบแล้วกันคุณโบมาปิดงานแสดงความรู้สึกหน่อยว่าวันนี้มาจัดคอร์สได้ตามวัตถุประสงค์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ดีใจค่ะที่เหมือนตอนแรกที่พี่หน่องทักมาอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าอาจารย์จะมาขอแบบเหมือนแบบมีสถานที่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบโอเคเลยค่ะเพราะหนูอะอะไรก็ได้ที่เป็นกุศลหนูทำหมดเป็นสิ่งที่แล้วยิ่งเป็นธรรมะที่ของพระพุทธองค์ที่จะ นำทุกคนนะคะไปในทางพ้นทุกข์อะค่ะมันเป็นสิ่งที่หนูปรารถนาอยู่แล้ว แล้ว ก็ได้เห็นทุกคนเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมจริงๆก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอแล้วก็ถ้าเกิดแบบมีอะไรวันนี้มันอาจจะยุ่งๆนิดนึง <laughs> หนูอาจจะแบบว่ารับแขกไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยพอดีลูกน้องแบบไม่อยู่ด้วยต้องไปอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยแต่ก็ แล้วก็ขอบคุณคณะอาจารย์ค่ะธาตุรู้ที่ทำให้ได้มีความรู้มากขึ้น แล้วก็จะได้นำปฏิบัติเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ก็ครับก็ ผมก็จะขอกล่าวสรุปนิดนึงนะก็ การแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณทางคุณหน่องแล้วก็
ค่ะ
ทางโบนะ สองคนก็เป็นคู่หูกันดีเลยเนาะเขาประสานงานกันคือคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เขาเรียกว่ามันไม่มีอุปสรรคเลยลื่นนะ
อืม
เขาเตรียมตั้งแต่สถานที่พักเนาะเนี่ยนะเมื่อคืนก็ไปพักกัน นะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็พาไปกินต้มเลือดหมูเนาะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินวันนี้ก็สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เป็นคอร์สที่อาหารนี่ผมจัดเต็มมากเพราะว่าเริ่มมีทุนเข้ามาแล้วทุนสนับสนุน
ใช่ อันนี้วันนี้คอร์สนี้อาจารย์บอกว่า คือตอนแรกหนูส่งอาหารให้อาจารย์ว่าแบบเป็นอาหารจานเดียวไหมคะอะไรเงี้ยจะได้สะดวกทานอะไรเงี้ยอาจารย์บอกว่า จัดเต็มเลย แล้วก็เป็นที่แรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าได้จัดอาหารแบบเซตใหญ่ๆให้ทุกคนได้อิ่มก็คือวันนี้ก็แบบจะได้เต็มที่กลับไปเลยได้ทั้งกุศลได้ทั้งอาหารอร่อยไม่รู้อร่อยหรือเปล่าแต่บอกอร่อยไปก่อน
คือใจผมเนี่ยผมอยากจะจัดซูชิด้วยเนาะ
อ๋อ
อยากอาหารพวกสเต็กอะไรเนาะ
อ๋อ
ในภายภาคหน้าเนาะถ้าเกิดมีทุนเข้ามาเรื่อยๆเนาะ คือผมมีความสุขนะ
อืม
การให้ทำเป็นทานอย่างเดียวนะไม่พอนะสำหรับผมอะอยากให้ทานแบบอาหารแบบดีเลิศอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าพวกเราเป็นญาติธรรมที่ว่ามันไม่รู้เกิดตายกี่ชาติแล้วอะการมาเจอกันมันไม่ใช่บังเอิญหรอก นะเหมือนกับผมก็เลี้ยงพี่น้องเลี้ยงดูกันเนาะ นะก็ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกๆอย่างที่มันสมบูรณ์แบบเป็นข้อที่ดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ได้มาเจอกันนะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าก็ ก็ดูอีกทีนึงเนาะว่าจะยังไงต่อ
อืมได้ค่ะ
ถ้ามันจะมีว่ามาต่อเขาเรียกว่าโดยปกติคอร์สอื่นๆผมจะมาเขาเรียกว่ามาติดตามเนี่ย
อืม
นะเดี๋ยวผมก็จะไปติดตามกำแพงเพชร ว่าหลังจากที่ผมสอนวันนั้นเนี่ยมีคนเก็ตนะกี่คนแล้วก็มาแชร์ยังไงอะไรไง ผมก็จะดูความคืบหน้าของแต่ละที่อ่ะ แล้วตอนนี้ผมก็พยายามให้มีแบบเป็นภาค ให้เขาจัดกลุ่มเป็นภาคเนาะตอนนี้ก็ได้2ภาคก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะช่วยกัน หลังจากจบคอร์สปุ๊บเนี่ยเขาจะจับกลุ่มกัน 6-7 คนอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็ยังขาดภาคเหนือเนาะ ตอนนี้ก็จะมีภาคที่เขาเรียกว่าเข้มแข็งก็มีขอนแก่นภาคอีสานตอนนี้ผมก็เลยขยายไปทางภาคใต้ เดี๋ยวก็จะมีทางภาคกลางแล้วก็ ภาคเหนือเพราะว่ามันต้องช่วยกัน นะผมพูดไปเนี่ยนะมันก็จบแค่นี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันมีกลุ่มมีอะไรเงี้ยมันจะเกิดความสามัคคีแล้วจะเกิดเขาเรียกแรงบันดาลใจมันเกิดแรงบันดาลใจว่า โอ้ยคนนี้เขาก็ได้แล้วคนนั้นก็ได้มันก็เกิดความเขาเรียกอะไรตื่นตัวนะนั่นก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับรวมทั้งพระคุณเจ้านะครับที่มานะฮะ มาร่วมฟังในวันนี้ครับ
สาธุ
ขอบคุณมากครับ ก็จบเนาะ
ค่ะ
จบแล้วนะ